ยังไม่หมด
เอออะไรเนี่ย ทีมอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ได้
ไม่หมด
หมดยัง
หมดหมดแล้ว
ถ่ายเร็วลูก
ไม่ได้ดับยัง
หมดแล้ว
ไหน
อ้วนมาหันทางนี้นี่ดับหมดยัง
ไหนวะ อ๋อดับแล้วดับแล้วดับแล้วเดี๋ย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 วยังไม่ดับนี่ไงติดอยู่เลย
ติดไม่ติดแล้วดับแล้ว
เอาโอเคโอเคโอเคเขาดับแล้วก็ให้เขา
เอาให้เขาถ่าย
อืมอืม ให้ลูกมีความสุขมากๆลูกสุขสันต์วันเกิดนะ
แฮปปี้นี่ไงของขวัญแม่
อืมอืมเนี่ยที่ดินเจ็ดสิบไร่พัทยาเลยนะมึง มึง แม่มึงอุตส่าห์ไปซื้อที่พัทยาไว้ตั้งเจ็ดสิบไร่
เอาวางนี้ไว้ก่อน
เอ
อุ้ยสวยแล้วเนี่ย
้ ยสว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 ย
มา ป่านุ่น โอ้โหยตัวหนังสือสีแดง
อื ม อืม เออโอเคให้ลูกมีความสุขมากๆลูกนี่นี่นี่ข้างในเป็นโฉนดพับไว้คอนโดสองห้องลูก
นี่ สวยไหม
แล้วก็ มีห้องน้ำมีห้องขี้ในตัว ดีใจแม่ดีใจ โอเค Happy Birthday นะลูกนะ
โอ้ ยี่สิบห้าแล้วทีม
อืมเป็นผู้ใหญ่แล้วนะลูกทำอะไรให้เยอะๆคิดเยอะ
เยอะๆมีสติต้องมาก่อน
ๆอืม
กี่ปีแล้วที่ไม่ได้เค้กจากที่บ้านอ่ะ
เสมอ อะไรนะ
อืม
ปีแล้ว
ก็หลายแล้วไง